สวัสดีค่ะ ชาวส่องดาวฟังดวง วันนี้เราจะมาพบกับคำพยากรณ์ของชาวราศีพฤษภ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีที่จะนำพาความมั่นคง และการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงทั้งเรื่อง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ พร้อมคำแนะนำที่จับต้องได้ เพื่อให้คุณก้าวผ่านปีนี้อย่างมีสติ และเต็มไปด้วยโอกาส พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราเริ่มกันเลย
ภาพรวมของปีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นปีที่ความมั่นคงถูกทบทวน คุณจะได้รับโอกาสที่สร้างฐานที่มั่นคงขึ้น แต่ก็ต้องกล้าตัดสินใจและปรับตัวในบางเรื่อง ที่สำคัญคือปีนี้เป็นปีที่เหมาะสำหรับวางแผนระยะยาว ลงทุนในทักษะ และจัดระเบียบชีวิตให้ชัดเจนขึ้น
การงาน เรื่องการงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีของการเติบโตที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ช่วงต้นปี คุณอาจรู้สึกว่าภาระงานหนักขึ้น หรือต้องรับบทบาทที่ใหญ่กว่าเดิม แต่สิ่งนี้เปิดประตูให้กับตำแหน่งหรือโอกาสใหม่ในช่วงกลางถึงปลายปี ถ้าคุณเป็นลูกจ้าง มีโอกาสได้รับโปรเจกต์สำคัญ หรือถูกมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีม การตัดสินใจที่เด็ดขาด และการสื่อสารที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณโดดเด่น ระวังการทำงานที่ซ้ำซ้อน หรือคนรอบข้างที่ไม่ชัดเจนในหน้าที่ จัดขอบเขตให้ดี ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือฟรีแลนซ์ ปีนี้เหมาะในการขยายบริการ ทบทวนโมเดลธุรกิจ และลงทุนในระบบที่ทำให้ธุรกิจมีมาตรฐานมากขึ้น จะมีโอกาสเจอ partner หรือ client รายใหญ่ แต่ให้ตรวจสอบเงื่อนไขและสัญญาให้รอบคอบ ช่วงเวลาที่เด่น กลางปีเป็นจังหวะสำคัญในการขยับตำแหน่งหรือเซ็นสัญญาใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมทั้งทักษะและเอกสารที่จำเป็น
การเงิน การเงินของชาวราศีพฤษภในปีนี้มีแนวโน้มค่อยๆดีขึ้น แต่ต้องใช้ความรอบคอบ เป็นปีที่เหมาะสำหรับการวางแผนการเงินจริงจัง ไม่ใช่ปีแห่งการเสี่ยงโชคใหญ่ รายได้ จะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามา ทั้งงานพิเศษและโปรเจกต์เสริม แต่รายจ่ายบางรายการจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนในธุรกิจ หรือการพัฒนาตัวเอง การลงทุน เหมาะกับการลงทุนแบบระยะกลางถึงระยะยาว เน้นความปลอดภัยและกระจายความเสี่ยง หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงโดยไม่ศึกษาข้อมูล หนี้สิน หากมีหนี้เก่า ปีนี้ควรวางแผนโปะหนี้ หรือ รีไฟแนนซ์ ในช่วงที่กระแสเงินสดดีขึ้น เคล็ดลับปฏิบัติ หนึ่ง ทำงบรายเดือน และการเงินฉุกเฉิน สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่าย สอง ลงทุนในคอร์สหรือเครื่องมือที่เพิ่มทักษะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว สาม หากวางแผนซื้อใหญ่ เช่น บ้าน หรือรถ ให้เลื่อนการตัดสินใจจนถึงกลางปี และหาข้อมูลให้ละเอียด
ความรัก ความรักของราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีโอกาสเติบโตในเชิงความเป็นคู่ แต่ต้องการการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และเวลาในการปรับตัว ถ้าโสด คุณอาจเจอคนที่มีความมั่นคงและจริงจัง โดยมักเจอผ่านงานหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความชำนาญของคุณ แนะนำให้เปิดใจ แต่ไม่รีบตัดสินใจ ให้เวลาในการเรียนรู้บุคลิกและค่านิยมของอีกฝ่าย ถ้ามีคู่ เป็นปีที่ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบด้วยความรับผิดชอบภายนอก ได้แก่งานหรือครอบครัว หากจัดสรรเวลาและสื่อสารกันให้ชัดเจน จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น หลีกเลี่ยงการเก็บปัญหาไว้คนเดียว คุยแบบตรงไปตรงมาด้วยท่าทีรักและให้เกียรติกัน ข้อควรระวัง ระวังเรื่องคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ โดยไม่ได้คิดให้รอบคอบ อาจนำมาซึ่งความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน
สุขภาพ สุขภาพโดยรวมของชาวราศีพฤษภปีนี้ค่อนข้างดี แต่มีแนวโน้มตึงเครียดจากงานและภาระจิตใจ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ คอ ไหล่ และระบบย่อยอาหาร คำแนะนำเชิงปฏิบัติ หมั่นยืดเหยียด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เน้นความยืดหยุ่น เช่นโยคะ หรือพิลาทิส จัดตารางพักผ่อนให้ชัดเจน หลีกเลี่ยงการทำงานต่อเนื่องนานเกินไป อาหาร ระวังการกินตามอารมณ์ หลีกเลี่ยงอาหารหนักตอนดึก หากมีอาการเรื้อรังรีบพบแพทย์ อย่าฝืน จุดเด่น หากคุณดูแลตัวเองดี สุขภาพจะเป็นตัวช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายในปีนี้ได้ดีขึ้น
สรุป สรุปสำหรับราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่คือปีแห่งการสร้างฐานที่มั่นคง แต่ต้องใช้ความระมัดระวัง และการตัดสินใจที่มีสติ การงาน รับผิดชอบ แต่หาเวลาดูแลทักษะของตัวเอง การเงิน วางแผน ลงทุนระยะยาว ไม่เสี่ยงเกินเหตุ ความรัก สื่อสาร เปิดใจ แต่ให้เวลา สุขภาพ ดูแลร่างกายและหัวใจ พักผ่อนให้เพียงพอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ชาวราศีพฤษภจะได้เก็บเกี่ยวผลจากความตั้งใจและการวางแผน ถ้าคุณพร้อมลงแรงอย่างมีสติ โอกาสและความมั่นคงกำลังรออยู่
ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์สำหรับราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม ช่องส่องดาวฟังดวง และคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พยากรณ์เรื่องไหนต่อไป แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ